สวัสดีครับ ผมนัทยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ วันนี้นัทจะนำเสนอรายการหุ้นย่อและการดู Float 200 วันครับ ว่าคืออะไรใช้ทำอะไร เริ่มที่นิยามของ Float 200 วันกันก่อนนะครับ ก็คือ Float 200 วันเนี่ย มันเกิดมาจากคำที่ว่า เคยได้ยินไหมครับว่าหุ้นตัวนี้ volume เข้าเฮ้ยหุ้นตัวนี้มี volume สวยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทีนี้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ volume ที่เข้าอ่ะมันเข้าขนาดไหน หรือว่า จะเข้าเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าสวยสวยของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน มันไม่ได้มีอิงหลักการหรือว่าอะไรที่จะทำให้คนทุกคนเข้าใจด้วยกันว่าหุ้น volume เข้าแบบนี้นะคือสวยหุ้นเข้า volume เข้าแบบนี้นะคือไม่สวย หรือว่ามันหุ้นเข้าแบบนี้ก็สวยไอ้ volume เข้าชี้โดมาอย่างนี้ก็สวย หรือว่าหุ้นเข้ามา volume เข้ามานิดนึงก็บอกแล้วว่าสวยอะไรครับ มันก็เลยไม่มีเกณฑ์อ้างอิงที่ชัดเจนว่า อะไรคือสวยหรือไม่สวย volume เข้าแบบไหนคือเยอะหรือไม่เยอะ มีหลักเกณฑ์ชัดเจนในการที่จะอ้างอิงว่าหุ้นตัวเนี้ยออกมาขนาดเนี้ยคือสวยเบรกทั้งหุ้นเบรกทั้งราคาหรือว่าไอ้ float 200 วันเนี่ยก็คือว่าเป็นตัวที่จะเอามาอ้างอิงกับ float ปัจจุบันหรือว่า volume ตัวปัจจุบันนะครับว่า ตัวเนี้ยมันจะสวยหรือไม่สวย หรือว่ามันมีปริมาณที่มากขนาดไหนออกมาเยอะมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวเปรียบเทียบนะครับไอ้ตัวเปรียบเทียบเนี่ยผมก็เลยมาเทียบกับตัว volume ที่มากที่สุดใน 200 วัน แท่งไหนที่มากที่สุดในระยะกราฟของเราก็คือ 200 วันนะครับ ใน 200 วันเนี่ยผมจะตั้งไว้ว่าให้มันเป็น float 200 วัน แล้วก็มาดูจำนวนหุ้นนะครับ ว่าจำนวนหุ้นของตัวเนี้ย Triple I เนี่ยมีอยู่ประมาณ 29 ล้านหุ้น ที่ออกมาณวันนี้ก็คือแท่งตรงนี้ครับ 29 ล้าน เนี่ยอันนี้ครับคือ float 200 วัน ที่เราเอามาอ้างอิงในตัวของ Triple I นะครับว่า เราจะ มีเอาแท่งนี้เป็นตัวเปรียบเทียบไอ้แท่ง 29 ล้านเนี่ยเป็นตัวเปรียบเทียบว่าหลังจากนี้ถ้า Triple I มันเล่นอ่ะ มันเล่นออกมา เท่าไหร่แล้วมี volume ออกมาเท่าไหร่ เราก็เอามาเทียบกับแท่งตัว 29 ล้านแท่งนี้ ซึ่งตรงนี้ครับเนี่ยเราก็มาเทียบกับแท่งนี้ ว่ามันมากน้อยเท่าไหร่ ก็อย่างเช่นถ้า Triple I ของแท่งณวันนี้แท่งตรงนี้มันออกมาประมาณ 26 ล้านประมาณ 26 ล้านนะครับ มันเท่ากับว่า เป็น จาก 29 ล้านของณวันนี้ พอมารอบปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นกันมาถึง 26 ล้าน ซึ่งมันเท่ากับว่า เล่นออกมาประมาณ 80% ของ float 200 วัน เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ ถือว่าเยอะไหม ออกมา 80% ของ float 200 วัน จากที่เราคุยกันว่าเฮ้ย แท่งนี้ volume สวย แท่งนี้ volume เข้ามา แต่เราไม่มีอะไรเปรียบเทียบเลยว่า ไอ้แท่งเนี้ยมัน ออกมาเท่าไหร่ มัน volume เล่น 26 ล้านเนี่ย มันเปรียบเทียบกับอะไรล่ะ มันมากน้อยแค่ไหน มันสวยหรือไม่สวย นี่ครับ ผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับตัว floating 200 float 200 วัน ก็คือแท่งนี้ มันก็เลยออกมาเป็นว่า ไอ้ตัวรอบปัจจุบันแท่งตรงนี้ มัน break float ออกมาเนี่ยประมาณ 80% ของ float 200 วัน ใช่ครับว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะเบรกได้เป็นแบบ 100% ก็ถ้าเบรก 100% ก็คือว่ามันก็มาประมาณ 29 ล้าน ถ้ามันเบรก 150% ก็คือมันจะมาประมาณ 40 กว่าล้านนะครับ การ break float เนี่ยยิ่งเบรกเยอะยิ่งดีถูกไหมครับ เพราะว่าเวลาที่หุ้นมีการซื้อขายแล้ว มัน มีปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็เท่ากับว่า มัน มีคนที่จะเข้ามาเล่นหรือว่ามี Smart Money เข้ามา หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเจ้าที่นั่นเองนะครับมาดูตัวอย่างอีกตัวกันนะครับ ก็คือตัว SSP SSP เนี่ย volume ของแท่งนี้ float 200 วันเนี่ย มันอยู่ประมาณ 14 ล้านถูกไหมครับ อันนี้ครับเป็น float 200 วัน เท่ากับ 14 ล้านหุ้น อันนี้ก็คือรอบ 200 วันย้อนหลังที่ เราใช้ เนี่ยครับ มันก็มี volume แท่งเนี้ยโดดออกมาแท่งเดียวก็คือ เราก็มีประมาณ 14 ล้านหุ้น อันนี้ครับก็เราก็ใช้แท่งนี้เป็นเกณฑ์อ้างอิง ในรอบณปัจจุบันว่ามันเล่นกันเนี่ย volume ออกมาประมาณกี่ล้านแล้วเทียบกับแท่งนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เรามาดูแท่งเขียวแรกนะตรงนี้นี่แท่งนี้ ออกมาประมาณ 10 ล้านเห็นไหมครับมันมาพร้อมกับแท่งเขียวยาว แท่งตรงนี้ก็ถามว่าออกมา 10 ล้านนี่สวยไหมแล้วทีนี้ว่าถ้าเราจะดูว่าสวยยังไงเราก็มาเทียบกันกับ แท่งของ float 200 วันที่ 14 ล้าน ซึ่งมันออกมาก็ประมาณ 70% ซึ่งมันเท่ากับ 70% ของ float 200 วัน ซึ่งเท่ากับว่าไอ้ volume แท่งเนี้ย มันสวยแล้วมัน break float มาได้ถึง 70% แล้วทีนี้มาดูต่อไปนะครับว่า แล้วหุ้นเนี่ยมันก็มีการแรลลี่หรือว่ามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ float ออกมาอีก มันเล่นกันอีกแท่งหนึ่งก็คือประมาณแท่งนี้ 19 ล้าน จะเห็นว่าแท่งเนี้ย มันมากกว่า float 200 วันอีก 5 ล้าน เท่ากับว่ามันเบรก200 วันเนี่ยไปประมาณ 120% ซึ่งเท่ากับว่ามันมี volume เข้า ก็คือมีแท่งเขียวยาวหุ้นมี volume เข้าเนี่ยครับแค่นี้เราก็เปรียบเทียบได้แล้วว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยมี volume เข้าหรือเปล่า มันสวยมากน้อยแค่ไหน อันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ เพราะว่ามันเข้ามามากถึง 120% ซึ่งโอกาส ถ้ามี volume เข้าเนี่ย มันเป็นที่มาของการดู float 200 วัน ถ้ามาดูตัว Beauty กันนะครับ ตัว float 200 วันของ Beauty เนี่ย ผมให้ไว้ประมาณ แถวๆนี้ ก็คือว่าตรงแถวๆนี้มันเล่นกันมา 700 ล้านหุ้น ซึ่งอันนี้ก็คือ float 200 วัน ของเขา 700 ล้านหุ้นนะครับ ดูกันเล่นว่าตรงนี้การมี volume นะแถวๆนี้ 700 ล้านหุ้นเนี่ยเขาหุ้นมันมาอยู่ณช่วงตรงนี้ ซึ่งเราดูย้อนหลังกันประมาณ 1 ปีถูกไหมครับ แล้วทีนี้ว่ามันก็มี float อีก ก็คือว่าแท่งตรงนี้ประมาณ 600 กว่าล้าน 600 ล้านแล้วกันนะครับ เท่ากับ เนี่ย F เท่ากับ float 200 วัน ซึ่งตรงนี้ลองดูนะครับว่า มันตำแหน่งของแท่งเทียนอยู่ณตรงนี้ กับณตรงนี้ คือมันลงมาข้างล่างเนี่ยที่เยอะเท่ากับว่าตรงช่วงเนี้ย มันมีคนปล่อยของออกมาเยอะมากๆนะครับ หรือไม่ก็เขากำลังเก็บของอยู่ แต่ว่าไอ้ณช่วงเวลาณตรงนี้ที่มันเบรก ที่มันมี float ออกมา 600 ล้านหุ้นเนี่ย มันมีแท่งเขียวยาวเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังไม่เล่น นะครับ แล้วนี้เรามาดูลงใกล้ๆรอบปัจจุบัน รอบปัจจุบันเนี่ยมี float ออกมาอีก ก็คือแท่งตรงนี้ ก็คือแท่งนี้ที่ออกมาตรงนี้ประมาณ 500 ล้าน หรือว่าเป็นประมาณ 70% ของ 700 ล้านถูกไหมครับ ตรงนี้มันก็กลายเป็นว่า break float ตรงนี้ 70% ทีนี้เราก็มาดูว่าการ break float ณตำแหน่งข้างล่างของเขาตรงนี้ครับ มันจะทำให้เขาไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่ามันมี volume เข้ามาไปแล้วประมาณ 70% มันมี volume ที่เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ จาก ที่ตรงช่วงก่อนหน้านี้มันไม่มีใครเล่นเลย ช่วงนี้ครับ อาจจะเป็นช่วงเก็บของของเขาหรือว่าอะไรเงี้ยครับ แต่พอมาช่วงนี้มันมี volume เข้ามาอีกประมาณ 500 ล้าน ซึ่งเท่ากับว่าตรงนี้อาจเป็น volume break ที่สวยแล้วหรือเปล่า หรือว่าเขาก็กำลังจะเล่นแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ทีนี้ว่ามันก็มีย่อลงมาอีกรอบหนึ่ง volume หายไปอีกรอบหนึ่งตรงนี้ช่วงนี้ volume แห้งอีก แล้วก็มี volume ที่เข้ามาอีกนะครับ เป็นแท่งตรงนี้ ประมาณ 200 ล้านหุ้น คือว่า volume ของตัว Beauty เนี่ย มันสังเกตดูว่ามันไม่ได้เบรก หุ้น เบรกราคาพร้อมกับ float ที่มากขึ้น แต่มันเบรกพร้อมกับ float ที่น้อยลงเรื่อยๆ คือตอนแรกเนี่ย break float ด้วย 600 ล้านหุ้น break float ด้วย 500 ล้านหุ้น แล้วตรงนี้เบรก500 ล้านถูกไหมครับ ตรงนี้เบรก600 ล้าน แล้วมาตรงนี้ มันก็เบรกอีก แต่ทีนี้ว่ามันเบรกแค่ 200 ล้านหุ้น คือมันใช้จำนวนหุ้นน้อยลงเรื่อยๆในการดันราคาหุ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เลยอยากให้เป็นจุดสังเกตกันไว้นะครับ ในการดู float ว่ามันเอามาช่วยยังไง มันแปรผลยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้พอเรามีเกณฑ์อ้างอิง เราก็จะรู้ได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยหุ้น volume ที่เข้ามา 200 ล้านหุ้นเนี่ย volume ที่เข้ามา 200 ล้านหุ้นตรงนี้ครับ มันสวยหรือไม่สวยอย่างไรอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่อง Money Hero และสนับสนุนช่องได้ตามรายละเอียดใต้คลิปแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ